สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่เราอยู่ตรงจากทางเข้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ จาก ที่เราเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูแปลงที่ดินสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าแปลงที่ดินเนี่ยเรายังไม่ได้พัฒนานะครับ ทางเข้านะครับ ผมเดี๋ยวเราจะเดินจากจุดนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถตรงจุดนี้นะครับ ผม เราจอดรถตรงนี้กันน้องแหม่มมาเดินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปนะครับ ทางก็เป็น ทางเดินเข้านานะครับผมแต่ว่าก็สามารถที่จะเอารถ เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ารถเราเป็น <laughs> รถเก๋งนะครับ ผมเป็นรถเก๋งที่ต่ำนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้ามาตรงที่นาตรงนี้ได้นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเดินเข้าไปนะครับผม นี่ เดินไปน้องแหม่มอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันนะครับผม ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในตัวจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่ราคานะครับถูกนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับตัวอำเภอ คอนสวรรค์นะครับ ผมเป็นที่นานะครับที่ดินดีน้ำดีนะครับ อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ ผม ทางเจ้าของแจ้งว่าให้ ทำนาอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดู ที่นาจริงๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม เราเดินเข้ามานะครับก็วิว ธรรมชาติเลยนะครับผมเป็น วิวธรรมชาติทุ่งนานะครับผม แปลงนี้ครับก็ราคาถูกอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ให้ทางผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันนะครับว่าแปลงที่ดินนะครับมีเนื้อที่ ที่ รูปแปลงเนี่ยสวยงามนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับผม ก็มีบ้านสวนนะครับ การเกษตรตรงนี้ด้วยนะครับผม แสดงว่ามีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ นี่เรามาถึงตรงแปลงที่ดินแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ภายในแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะครับ